นะครับเราก็จะมาถอดนะครับถอดลวด ออกจากสเตเตอร์ตัวเดิมนะครับ ก็เรา นะครับเราก็จะถอดมาแล้วนะครับเราก็จะมานับในขด run แล้วก็ขดสตาร์ทนะครับ ก็จะมี thermofuse นะครับอยู่หนึ่งตัวนะครับของ มอเตอร์พัดลมตัวนี้นะครับ มันก็จะมีสายออกมานะครับ สี่คู่แปดสายนะครับ สี่คู่ มี ขดโช้คอยู่สองขดนะครับแล้วก็ขดสตาร์ทและขด run นะครับ ในการถอดนะครับลวดออกนะครับ มันจะมีความแข็งหน่อยนะครับเราก็ใช้ค้อนนะครับค้อนเคาะ ให้ลวดมันอ่อนนะครับ เมื่อเราเคาะลวดแล้วนะครับเราก็ปาดนะครับ หรือกรรไกรตัดเชือกออกนะครับ อันนี้ก็เราก็หาพื้นที่นะครับในการจะตัดขดลวด ก็ใช้กรรไกรเลยตัด นะครับอันนี้เมื่อเราเคลียร์ทางด้านหนึ่งเสร็จแล้วนะครับเราจะดึงออกทั้งหมดเลยนะครับ ดึงก็ ค่อยๆดันครับค่อยๆดันก่อนตอนแรก ดันไปนะครับ ดันขึ้น ก็ดูจากนะครับดู แผ่นไมล่าเดิมนะครับ มันก็ยังใช้ได้นะครับ ผมก็จะเอาอันเดิมนะครับ มันก็ยังใช้ได้เราแค่เอา ตัวแผ่นไมล่าที่อยู่ที่อยู่ด้านบนที่มันรองไว้ด้านบนออก เอาออกก่อนนะครับ นะครับ นั่นเราก็ทำความสะอาด เราดูว่าแผ่นไมล่า รอง stator ตัวไหนที่มัน มันเสียมันแตกมันหักแล้วก็ถอดออกแล้วก็ประกอบใหม่นะครับใส่ใหม่หรือถ้ายังใช้งานได้อยู่เราก็เอาเดิม เราก็จะได้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นนะครับโอเคครับ ก็ยังใช้ได้นะครับก็ยังดีอยู่ยังแข็งแรงนะครับ ยังไม่ แข็ง เปราะหรือกรอบมากเกินไปนะครับก็ยังใช้งานได้ อันนี้ก็เราก็เตรียม stator ไว้แล้วคราวนี้เราก็จะมานับนะครับเราก็จะมาดูนะครับขด run นะครับขด run จะอยู่วงนอกนะครับรอบนอกก็คือขด run ขดที่อยู่ด้านนอกมีอยู่สี่ขด เราก็หาขดที่มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับขดที่ลวดมันสมบูรณ์ที่สุดเราก็เอาออกมานะครับอันนี้เป็นขด run นะครับที่น่าจะสมบูรณ์ที่สุด เราก็ ดูเบอร์ลวดนะครับ เบอร์ลวดเบอร์อะไรแล้วก็รอบนะครับ run นะครับ นะ เคลียร์พื้นที่มาอันนี้มาหาขดสตาร์ทครับคราวนี้ขดสตาร์ท ขดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ เราใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็แล้วกัน เราก็มาดูเอเบอร์ลวดด้วยนะครับว่าเบอร์ลวดเบอร์อะไรบ้าง ขด run เบอร์อะไรขดสตาร์ทเบอร์อะไรนะครับ อ่าอันนี้ อันนี้เป็นขดสตาร์ทนะครับนะเดี๋ยว ลืมนะครับเราต้องทำการบันทึกไว้ก่อน หาผ้าเทปใสก็ได้นะครับ เขียนไว้นะครับ อันนี้เป็นกดสตาร์ทนะครับนะ ถอดออกก่อน กด run ก็เอาไว้ในกด run กัน เราจะนับด้านไหนเราก็ดูนะครับ โอเคนี่กดสตาร์ท นี่ run นี่เขียนสตาร์ทไว้ กด run เขียน run กดสตาร์ทก็เขียนสตาร์ทนะ โดยย่อๆเอาก็ได้นะครับโดยที่เราอาจจะไปทำอย่างอื่นแล้วมันจะลืมนะครับอาจจะหลงนะครับ เราก็จดบันทึกไว้ นะได้แล้ว ไอ้ ขดสตาร์ทนี้นะครับมันก็จะมีขดโช้คอยู่สองขดนะครับโช้คหนึ่งโช้คสองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา มานับรวมก่อนแล้วก็ มาดูขด run ด้วยว่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็เอามาหารสองนะครับ หารสอง ก็จะได้ขด สตาร์ทถ้าขดสตาร์ทได้เท่านี้ก็อีกขดโช้คหนึ่งโช้คสองก็ลอง นับลองดูนะครับแล้วก็เอามาหารสองดูแล้วก็ลบสามสิบถึงห้าสิบก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็มีสูตรอยู่แล้วแหละนะครับว่าโช้คหนึ่งโช้คสองเราเอาเท่าไหร่นะครับร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบนะครับรวมกันก็อย่างน้อยๆนะครับถ้าอยากให้มันเร็วก็ รวมกันก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันช้าหน่อยนะครับในการสตาร์ทก็ประมาณสามสิบ อ่าประมาณสามร้อยนะครับสามร้อย สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบประมาณนี้นะครับ เพราะว่าขดโช้คเนี่ยมี แรง speed นะครับแรง speed ในช่วงสตาร์ทของมอเตอร์เนี่ยนะครับ อยากให้มันสตาร์ทเร็วอยากให้มันสตาร์ทช้านะครับก็อยู่ที่ขดโช้คนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมานับกัน